เริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นขอบอกก่อนว่าสินค้าเราตัวนี้ นี่ชาอยู่ในห้างแล้วนะทุกคน ชาเราตัวนี้วางขายในห้างแล้วนะคะ ในห้างตอนนี้มีอยู่ 5 สาขา แล้วก็มีทั้ง BTS อีก 6 สาขา มีอยู่ที่ไอคอนสยาม JJ Mall สยามเจริญนคร ท่าเรือวังหลัง แล้วก็วิภาซ่าตรงชั้น 3 หน้าฟู้ดคอร์ทตัวนี้นะคะ ใครเจอใครไปทานที่พวกนี้ฝากอุดหนุนหน่อยนะคะ นอกจากนี้ใครขึ้นรถไฟฟ้า BTS เราก็มีวางจำหน่ายตรงรถไฟฟ้า BTS นะ ตรง BTS เอกมัย สยาม สนามกีฬาพญาไท นานา แล้วก็อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ นี่ ใครบังเอิญไปเนี่ยฝากอุดหนุนหน่อยนะคะ เราร่วมโครงการกับโครงการของกทมเรียกว่า Bangkok ID ตัวนี้นะคะ อยู่ตรงเชลฟ์ของ Bangkok ID นะคะ ถ้าเกิดใครนั่งรถไฟฟ้าเนี่ย ฝากอุดหนุนหน่อย หรือไม่ก็ถ่ายคลิปถ่ายอะไรกลับมาให้เราก็ได้ เราได้ช่วยเราโปรโมทนิดนึงนะคะ ใครที่ไม่ได้เจอกันหลายวันสวัสดีค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบมาไลฟ์หลายวันเหมือนกันเพื่อนติดงานอยู่นิดนึงนะคะ ย้ำอีกครั้งตอนนี้ขึ้นห้างแล้ว แล้วก็มีวางขายอยู่ที่ BTS ด้วย ใครไป BTS เอกมัย สยาม สนามกีฬาพญาไท นานา แล้วก็อนุสาวรีย์ชัย 6 ที่ ฝากอุดหนุนหน่อยนะคะ ใครชอบสมุนไพร ใครอยากดูแลสุขภาพ แล้วก็ความสวยความงามจากภายในสู่ภายนอกเนี่ย ใช้ตัวนี้ ดูแลผิวพรรณ ดูแลพวกระบบย่อยอาหาร แล้วก็ เรื่องกลิ่นกายนิดนึง แบบว่ากลิ่นประจำตัวอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะ หรือถ้าใครไปห้างมีไอคอนสยาม และที่ลานสุขสยาม ไอคอนสยาม ลานสุขสยามชั้น G นะคะ แล้วก็มี JJ Mall สยามเจริญนครคาเฟ่ ท่าเรือวังหลัง วิภาซ่านะคะ ชั้น 3 หน้าฟู้ดคอร์ท